ขึ้นมา200แล้ว คูณ7อยู่นะตอนนี้ หมดไม้ไปลุ้นเงินรางวัลรวมกันนะตอนนี้เท่าไหร่ 1,000 กับ 10 1,815 นะเพื่อนโอ้โห กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเพื่อนวันนี้พบกับผมผู้พิชิตปีมะเส็งนะวันนี้ในช่องของผู้พิชิตนำโชคนะเพื่อนพบกันเช่นเคยนะในเกม Lucky Piggy น้องหมูนำโชคน้องใหม่จากค่าย PG นะเพื่อน Pocket Game นะวันนี้ผมจะมาหมุนให้ดูเช่นเคยนะเล่นเกมสนุกๆให้ดูเหมือนเดิมนะ มาถึงไม้แรกก็ไปแล้วนะหมุนไปรัวๆก่อนเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ มาในทุน 9,000 กว่าๆ 9,000 นิดๆนะเพื่อนมาคูณ3ไหลมาแล้ว วอร์มไปที่1บาทก่อนนะเพื่อนตอนนี้แค่1บาทเท่านั้นวอร์มไปก่อน เดี๋ยวได้เวลาเอาจริงนะเพื่อนน้องหมูไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว หาค่าสตาร์บัคมื้อเช้าหน่อยนะเป็น breakfast นะเพื่อนวันนี้ มาในเวลาเช้าๆนะน้องหมูจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะเพื่อน ใครที่อยากจะลองมาพบปะกับน้องหมูเช่นเดียวกับผมแบบนี้ก็กดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนมา หรือใครที่อยากจะพูดคุยกับผู้พิชิตปีมะเส็งตัวเป็นๆนะแอดไลน์เข้ามาที่ @ppp138 นะเพื่อน @ppp138 เท่านั้นนะเพื่อนมาครับมัน หมุนกันต่อดีกว่า ปรับ bet 20นะตอนนี้ ลุยซื้อฟิวเจอร์ไปเลย 1,500 นะ1เทากับ1ม่วงนะเพื่อนมาครับมา ค้อนมาแล้ว4ค้อนลุย8ครั้งนะ scatter เกมนี้เป็นรูปค้อนนะเพื่อน ถ้าตกมาอีกก็จะได้บวกเพิ่มมาอีก1รอบนะ มาโหระฆังแตกแล้วระฆังกับเพชรแตกไปก่อนแล้วนะ เกมนี้ค่อนข้างไหลมารัวๆนะเพื่อนๆเกมน้องใหม่จากค่าย PG นะน้องหมูแนะนำเลยเกมนี้ สำหรับใครที่ซิ่งพอนะผมขอแนะนำเลยเฟี้ยวๆเกมนี้ครับ โหเคแตกครับคูณ4ไป ไหลรัวๆนะเพื่อนๆดู ไม่ได้โม้นะน้องหมูแสดงให้เห็นอยู่แล้วที่หน้าจอนะ แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะโปรดมีวิจารณญาณในการรับชมนะเพื่อนๆมาครับมันลุยกันต่อโอ้โหแบงค์พันแตกไป2ม้วนนะ210 บาทครับ ไปซื้ออาหารหมูได้เลยนะเนี่ย200กว่าหมาสวยงามครับ หมายแรกเจ็บตัวไปนิดหน่อยนะเพื่อน ถือว่าอ่อยเหยื่อไปก่อนอ่อยเหยื่อไปก่อนมาลุยกันต่อ ไหลแบบต่อเนื่องเลยนะเพื่อน จะได้ไม่เสียเวลานะ จะได้เห็นช็อตไหลรัวๆโอ้โหเลมอนแตกชุดใหญ่ครับเกือบหมดแผง เพชรแตกต่อมาคูณ2ยังไหลมาเพื่อน ไหลมาถึงคูณ4นะตอนนี้เพื่อนมาเหลืออีก5รอบไม้นี้ โอ้เพชรมาอีกแล้วคูณ4ไป200นะ200ไปนะเพื่อนเมื่อกี้เพชร โอ้โหมารัวๆคูณ5มา โอเคครับคูณ6แตกไปสวยงามระฆังมาหรือเปล่า แอบลุ้นระฆังอยู่นะแต่ระฆังไม่มา เคคูณ7ไปอีก โอ้โหวันนี้เงียบๆนะน้องหมูไหลมาแต่ไหลมาแบบน้อยๆนะ ไหลมาแบบมินิมอลนะน้องหมูวันนี้ ไม่เป็นไรนะลุยกันต่อเพื่อนๆอย่าไปท้อนะ ในเมื่อเรายังหายใจเราอย่าไปท้อลุยกันต่อ scatter มาครบ4ตัวก็ไปลุยกันต่อเลย8ครั้งเช่นเดิม เกมนี้ได้แค่8นะนอกจากค้อนจะตกลงมาเพิ่มเราถึงจะได้เพิ่มนะเพื่อนได้มาอีก1รอบ1ค้อนต่อ1รอบ แต่ส่วนใหญ่รอบที่มาเพิ่มนี่ก็จะเกลือนะเพื่อนจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายๆ EP แต่ก็แตกรัวๆมาแทบจะทุก EP นะเพื่อนในเกมน้องหมูนะ Lucky Piggy หมูนำโชค มาครับมาลุยกันต่อ
DJ Bong Mommy on the mix.
โอ้โหใบเมเปิลแตกมาคูณ5สวย วันนี้ยังไม่แตกแบบ ไหลไปถึงคูณ10ยังไม่ถึงเลยนะได้มาแค่คูณ8อยู่นะวันนี้ เจ็บตัวไปเช่นเคยครับไม้นี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอไม้ที่น้องหมูจะนำโชคอยู่นะตอนนี้ไปลุย ลุยกันต่อเพื่อน ไหลมารัวๆไหลมารัวๆ หมุนไปหลายไม้นะวันนี้เจ็บตัวแทบจะทุกไม้นะ แต่ยังไม่ทอดแท้ใจเอ้ยทอดแท้ว่ะถอดถอยใจไปไหนนะเพื่อนๆขอโทษทีนะพูดลิ้นรัวไปหน่อยนะ โอ้โหเชอรี่ชุดใหญ่ไปสวย เพชรมาอีกแล้ว เพชรนี่ มารัวจริงๆครับเพชรนี่สวยงาม เอาเพชรมาอีก3เม็ดครับสวย ไม้นี้จะเหมือนจะมานะไม้นี้น้องหมูเหมือนจะมานะ มาตู้มา840นะไม้นี้น้องหมู เอาเพชรมาอีกแล้วคูณ5ไปครับ เหลืออีก2ครั้งนะเพื่อนไม้นี้ ซื้อฟิวเจอร์ไป 1,500 นะตอนนี้เหมือนจะบวกมาขึ้นมา200แล้ว คูณ7อยู่นะตอนนี้ หมดไม้ไปลุ้นเงินรางวัลรวมกันนะตอนนี้เท่าไหร่ 1,000 กับ 10 1,815 นะเพื่อนโอ้โห โอ้โหเจ็บตัวอีกแล้วนะซื้อฟีเจอร์ไป 2,200 นะเมื่อกี้นะเพื่อนไม่เป็นไรมันลุยกันต่อมันลุยกันต่อ เพื่อเพื่อนๆผมจะหมุนให้ดูเป็นตัวอย่างนะเพื่อนสูตรนี้ไม่ work เลยนะวันนี้มาในตอนเช้าๆนะน้องหมูยังไม่ตื่นจากเล้านะ ไม่มาทำงานเลยนะวันนี้แตกไม่รัวเลยแต่เพชรมารัวๆนะตอนเช้าเนี่ยแต่น้องหมูไม่มานะ มาครับมันลุยกันต่อยังไม่เป็นไรนะยังไม่ยอมแพ้นะ ไม้นี้ยังมาอยู่นะเหลืออีก3ครั้ง โหเพชรมา2เม็ด สวยครับสวย เหลืออีก2ครั้งนะเพื่อนๆไม้นี้ ใบเมเปิลครับ โหไม่ไหลมารัวๆเลยนะเพื่อนๆวันนี้อย่างแซดนะมา ก็ยังเจ็บตัวอีกเช่นเคยนะเพื่อนมา ลุยกันต่อลุยกันต่อ วันนี้เจ็บตัวทุกไม้นะเพื่อนน้องหมูยังไม่ตื่นนอนแน่ๆเลยเพื่อนฝนตกวันนี้แบบนี้แดดไม่ออกนะวันนี้ ไม่นำโชคเลยเช้าๆแบบนี้นะ เพชรมาหน่อยเพชรมาหน่อย เพชรก็ไม่มาอีก เคแตกมานะคูณ3ตอนนี้ เจแตกไป2ตัว ซื้อฟิวเจอร์ที่ bet ที่30 บาทนะเพื่อนวันนี้ ใครมีสูตรดีๆสูตรเด็ดๆเกมน้องหมู Lucky Piggy นะคอมเมนต์บอกผมแน่นะเพื่อนที่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาลอง ใช้สูตรเพื่อนๆกันถ้ามีคนมาคอมเมนต์นะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนผู้พิชิตปีมะเส็งนะในช่องนี้ผู้พิชิตนำโชคนะ ติดตามแฟนเพจได้ใน Facebook ผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อนในนั้นจะมีแจกทีเด็ดฟรีนะฝากเข้าไปติดตามรับชมกันได้ด้วยนะ โอ้โหทีโฆษณาแบบนี้น้องหมูแตกเฉยนะเพื่อน 1,600 เฉยนะไม้นี้มาเฉยนะเพื่อนๆไม่สนใจแป๊บเดียวแล้วมาเฉยนะทำเป็นน้องหมูคูณ9ไปแล้วนะตอนนี้ โหมาลุ้นเงินรางวัลรวมไม้นี้มาครับได้เท่าไหร่ โอ้โห 2,400 นะไม้นี้บวกมา200นะเพื่อน มาไม้สุดท้ายของวันไปเบ็ด50ไปเลยนะ ไปเลยนะเพื่อนฟิวเจอร์ไปเลย 3,700 ไม้สุดท้ายของวันนี้ในเกมน้องหมูนะเพื่อน Lucky Piggy นะ ค่อนข้างจะเกลือทีเดียวนะเพื่อน2วันนี้น้องหมูเป็นเกลือนะหมูแดดเดียวนะวันนี้ เพราะแดดไม่ออกเลยไม่ยอมมาทำงานนะ โอ้โห แตกเกือบหมดแผงบวกมานิดเดียวไม่เป็นไรนะ เหลืออีก2ครั้งนะเพื่อน โอเคครับวันนี้น้องหมูไม่ทำงานนะ แดดไม่ออกน้องหมูไม่ออกจากเล้านะฝนตกพรำๆไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะเพื่อนวันนี้ ขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนนะครับ